สวัสดีครับผมพวกผมนายชากวาเกียนแคสเซอร์นะ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Don't Starve นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ จะมาแถลงไขเกี่ยวกับการเล่นนะครับผมก็ วันนี้ก็อย่ามาแบบบอกว่าอะไรนะแบบยังไงนะน้องนัตสึเมะ
ฮะ
ยังไงนะ
นี่อัดเหรอ นี่อัดเหรอ
ไม่ได้อัด โอ้
เออ
พูดเล่นไง ก็ซ้อมไง ซ้อมเผื่อพี่ไปแถลงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ก็ เกี่ยวกับการเล่น Don't Starve นะครับผมก็ยังไงดีน้องนัตสึเมะ ประมาณประมาณไหนบอกดิบอกดิ
แบบยังไงแถลงเกี่ยวไงบอกก่อน
ก็แบบว่าอะไร
ว่าจะ
เออ เราเล่นอะไรกันยังไงไง
โปรเจกต์นี้โปรเจกต์อะไรเนี่ยเหรอ
เออ ก็โปรเจกต์นี้นั้นนั่นแหละ
แล้วก็อยู่ ก็แบบแบบ
อ่ะอ่ะพูดมา
อะไรนะพี่เอกอะไรนะไอไอ จี ที เอ มันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เอออะไรนะอันนั้นตกตึก The Series เออ อันนี้อะไรเอาเอาชีวิตรอด
เอ อซีรีส์
The Series อะ
มันต้องมีคำว่าซีรีส์อ่ะ
มาอัน
ก็อย่าลืมเอ่ออะไรรอโปรเจกต์ซีรีส์
อ๋อ
เอ่อ Don't Starve อะไรเนี่ย
ประมาณเนี้ยอ๋อ
เอ่อ
ก็นี่ไงใต้หมู่ The Series อะ
การ การ การอยู่รอดของ
อ่าอยู่ไม่รอดแล้วพวกเราเล่นกันเนี่ย
กลุ่มอะไรพวกนี้ เออ ข้าหมามาแม่งก็จบแล้ว
เขาเรียกว่าตายหมู่ The Series นะครับผม <laughs> ก็นะผมก็รอติดตามดูแล้วกัน มีหลายคนนะครับผมก็อย่างเช่น น้องนัตสึเมะ พี่แม็ก Bathroom TV นะครับผม รวมถึงน้องใครอีกอ่ะ เอ่อมันจะมีน้อง
เนโกพีซ
มิ มิกิซึเนะ น้องเนโกพีท
เมกิซิเนะ
นะครับ แล้วก็
ปอ โอ พี โอ อาร์ ซเกมเออ
อ่า อ่าได้ข่าว
แต่งให้เลย
ได้ข่าวว่ามันไม่ได้ cast
ก็ไม่ได้แคสคือผมแต่งให้เลย
เอ่อนายปอ นายปอคนเดิมเพิ่ม
โอ พีโออาร์ซเกม
นายปอคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่อยากจะบอกอะไร <laughs> นะผมก็รอติดตามโปรเจกต์นี้กันละกันเนาะใช่ไหมน้องNATSUMEKUNG
จะ
อาจจะ cast ยาวๆอืมแต่ต้อง
รอหน่อยเนอะ นะครับ มัน มันยาวเลยแหละ
อ่าต้อง
เพราะว่า ภารกิจนะ มันให้อยู่ถึง เอ่อวันที่เท่าไหร่นะ
อ๋อ มันอยู่ได้เรื่อยๆนะถ้าจำไม่ผิดเกมนี้ จากที่เล่นมา
ผมผมไปเห็นคลิปหนึ่งอ่ะ มันเป็นของฝรั่งว่ะพี่
อ่า
มันอะไรเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า day
เอสเค
n เก้าร้อยเก้าสิบเก้า day n มันจะมีฮอมารับเว้ย
โอ้โห เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันถึงจะจบนะครับผมก็ลองติดตามดูแล้วกันว่าเราจะถึงวันที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือเปล่านะครับผม
ซีรีส์นี้ ตายนี่ มันไม่น่าจะจบเพราะเพราะเรามีแคมป์ไฟใช่ไหมเออ
<laughs> ก็ลง mod
<laughs>
ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะผมพวกเราเล่น mod กันนะผมซึ่งชื่อ mod ว่า Respawn Campfire นะผมซึ่งถ้าตายแล้วก็ไปเกิดที่แคมป์ไฟได้นะผมสามารถไปโหลด mod นี้ได้ง่ายๆนะผมที่ Steam Workshop นั่นเอง
เขาไม่ลงนะครับ คนดูอาจจะเบื่อแย่คือมึงเริ่มต้นใหม่
ตายรัวๆอะไรประมาณนี้
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่
อ่า
เออ อะไรอย่างนี้
อาจจะได้ตายรัวๆกันนะผมก็อย่าลืมติดตามซีรีส์นี้กันละกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมน้องนัตสึเมะ
แล้ว เวลาจะพิมพ์เวลาพี่พิมพ์ชื่อคลิปพี่ก็ต้องแบบแท็ก
แท็กด้วย
ชื่อคลิปต้องมีชื่อพวกผมด้วยไม่ใช่ว่า
อ๋อ
พี่ใส่ชื่อมันต้องมีในชื่อคลิปอะต้องมีชื่อพวกผม
โอ้โหพี่
มันถึงจะขึ้น
พี่แม็ก Bathroom TV น้องNATSUMEKUNG โอ้โหพีทเนโกะอีกโอ้โหเยอะเลย
อืม
เอ้ยเนโกะพีทไม่ใช่เหรอวะ
แถลง เนโกพีทพีทเนโก
<laughs> ก็รอติดตามดูกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม